สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการงัดตู้ในประเทศกันนะครับ นี่ มันจะเป็นหลักการเดียวกับการจกปูนจกสายไฟเลยครับ แต่แค่ว่ามันจะมีเยอะกว่าเราพลาดได้น้อยกว่าด้วย จกได้ละ ของที่ได้นะครับ มันก็จะเป็นเงินแดง 6,000 นะครับ กับ เหมือนเป็นสมุดเงินเขียวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไปแลกเงินเขียวได้ แต่ว่าสำคัญคืออยู่ที่เงินแดงนี่แหละ 6,000 ที่เราได้เนี่ยนะฮะ บอกให้ถ้าโดนจับทีไม่ต้องพูดถึงนะครับ
รอบ
นี่ครับ ผมจะบอกให้ตลอคนเนี้ย แม่งไล่อย่างตึง
เหนื่อยกันไหมครับเนี่ย
ไม่เหนื่อยฮะไม่เหนื่อย
ไปเจออีกแล้วหมอใจเย็นวัยรุ่น เอามาคันเดียวเหรอ
ใช่คันเดียวฮะโหลดครับโหลดครับคุณหมอคุณลองคูณสองนะคุณหมอ
อืมผมนี่แบบใจเสียเลยแป๊บ
พูดอย่างนี้ทีไรไม่เคยจับได้ที
แป๊บนึงนะอ๋อโอเคสตาร์ทละอ่ะพร้อมยัง
วางครับวาง
ไป let's go โอ้ย คุณตำรวจ
ต่อไม้ต่อไม้ต่อไม้
ซ่อมครับ <laughs> จะชนกันอันนี้รอบที่สองนะอันนี้ผมขอซ่อมเพราะชนแรงหน่อย
ไม่อะไรอันนี้ผมชน โอ้รถจึงเดียวอ่ะ
let's go
เนี่ย ผมจะบอกว่าคลิปจริงๆเนี่ยยาวเป็น10นาทีเลย แต่ว่าผมตัดให้มันเหลือสั้นๆไง ไปไหนมาไหน โอ้โห ตามเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะผมบอกให้
เกิดปุยมุ้ย
จอดครับ
นะ ขนาดลงในน้ำยังยิงได้2ยางโคตรเถื่อน สำหรับใครที่อยากใจระทึกระทมหนีตำรวจแบบตึงๆแบบนี้ ไว้มาเจอกันนะครับ ที่นาวเฮียซิตี้ พร้อมรอคุณอยู่นะครับ แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวขึ้น
โอ้ คุณตำรวจไม่ต้องพยายามขนาดนั้น
<laughs>